Hello สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BewLife นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปอุทยานหินเขางูนะครับผม อันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปเก่าที่ถ่ายวันเดียวกับทริปแกรนด์แคนยอนนะครับ ใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับผม ไป let's go.
ไปทุกคนถึงแล้ว รถเยอะอยู่นะคนมาเยอะอยู่ ดูเดี๋ยว นี่
เดี๋ยวช่วยเซ็นชื่อด้วยนะจ๊ะ
ลมแรง อู้ สวยสวยสวย มีศาลาให้นั่งด้วย อ๋อ นี่ที่เขาถ่ายรูปสะพาน ดูในรูปเหมือนใหญ่นะ มาตรงนี้มันก็ ไม่เท่าไหร่
พี่
ตัวเบลเลอร์
กินไม่อยู่ดี
ตอนนี้ก็บ่ายนะแดดก็มัน แดดแรงหน่อยแต่ว่า ช่วงนี้แดด แบบนี้กำลังถ่ายภาพกำลังสวยเลย ลมดีมาก มันขึ้นไปได้ใช่ไหม ข้างบนเหมือนมีศาลาด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไอ้รางนี่เขาไว้ทำอะไรวะเนี่ย นั่นคือรางอะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวมาถ่ายรูปเล่นนะ อุทยานอะไรวะอุทยาน เขา หินงูเฮ้ยอุทยานหินเขางู ชอบเรียกแบบเรียกผิดสลับกันอ่ะ มันหยุดก็มาเที่ยวเล่นกันได้นะโอเคเลยถือว่าคุ้ม มาแบบปั่นเรือเล่นแล้วก็ ให้อาหารปลาถ่ายรูป ข้างบนนี้ก็ ลมพัดเย็นสบายดีครับ แต่ว่ามาช่วงบ่ายๆนี้ก็จะร้อนหน่อย คนมาใส่แมสกัน ตอนเดินเข้ามามันก็จะได้ภาพมุมนึงแต่พอเดินออกมาเนี่ยมันก็ได้อีกมุมหนึ่ง ตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำมากเลย โอเคครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ถ้าใครนั้นก็มาเที่ยวเล่นได้นะ รับรองได้รูปถ่ายสวยๆแน่นอนนะต้องมาสักช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นบ่ายๆมันร้อนมาก แดดแรง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หิวข้าว
เหงื่อเต็มแล้ว
เดินตามมาอีกแล้ว พี่อยู่บ้านป่ะ <laughs> ไปแล้ว
บาย
บ๊ายบาย